เนี่ยไอ้อ้วน บอกแล้วใช่ไหมว่าตอนเช้าอะตอนกลางวันนะอย่ากินเยอะ พอกินเยอะแล้วก็ปวดท้องตอนนอน เนี่ยมันก็ต้องลำบากมายืนรอเปิดประตูให้อีกเนี่ยเร็วๆเลย รีบทำธุระให้เสร็จเลย เดินอยู่นั่น ให้ไวให้ว่อง เนี่ยเวลาพูดว่าตอนกลางวันนะอย่ากินเยอะอย่ากินเยอะ ก็แย่งตัวอื่นกินข้าวซะหมดกินแล้วก็อ้วน พอถึงเวลาตัวเองก็เจ็บท้อง รีบๆทำให้มันเสร็จเร็วๆ เนี่ยกลางวันน่ะกินเยอะกินทั้งของกินกินทั้งขนมแบ่งให้4ตัวก็กินอยู่ตัวเดียว แล้วพอถึงเวลาก็ปวดท้องขอให้พ่อเปิดประตูให้ แล้วก็ลีลาอยู่นั่นน่ะ แทนที่จะได้นอน เนี่ยก็ยังไปยืนกินน้ำ เร็วกว่านี้ได้ไหม พรุ่งนี้ไม่ต้องกินเยอะแล้วนะ พรุ่งนี้กินแค่นิดเดียวพอนะ เร็วๆสัญญาณการขโมยมันดัง ได้ยินปะเนี่ย เร็วๆเร็วๆเดินให้ว่องให้ไว ให้มันสมกับพลังงานที่กินเข้าไปหน่อยทั้งวี่ทั้งวันน่ะ ไปไหนล่ะนั่นน่ะ
เร็วๆสิ ดึกดึกดื่นดื่น ไม่ต้องกินเยอะแล้วนะวันพรุ่งนี้ ไหนจะเข้าฝั่งไหน ทุกคนต้องมารอเปิดประตูให้ กินแล้วก็ขี้ แทนที่จะได้หลับได้นอน เร็วๆ อุ้ยอ้ายอุ้ยอ้าย ดึกดื่นแทนที่พ่อจะได้นอนต้องมารอเปิดประตูให้ตัวเองคนเดียวเห็นไหมเนี่ยคนอื่นเขาก็ไม่ได้นอนเนี่ยรออยู่นั่นน่ะไฟก็ต้องเปิดรอตัวเองอยู่ตัวเดียว นอนไปเลย นอนไปเลย แล้วพรุ่งนี้ไม่ต้องกินเยอะเลยนะ เข้าใจไหม นอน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 นั่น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  เข้าใจไหมพรุ่งนี้ไม่ต้องกินเยอะ อย่าเล่นอ้วน นอนไปเลยอย่าให้ดุอย่าให้ดุ พรุ่งนี้ จะจำกัดข้าวทุกตัวแล้ว จะจำกัดข้าวทุกตัวโดยเฉพาะข้าวสากเข้าใจไหม แล้วก็จะให้ข้าวสากแยกกินตัวเดียว ห้ามแย่งข้าวคนอื่นกิน เข้าใจ จะได้ไม่มีปัญหาเรื่องปวดขี้ตอนกลางคืนอีก กินแล้วก็เจ็บท้องกินแล้วก็ปวดขี้ อ้วนอย่างกับหมูทุกวันนี้ไม่เหมือนหมาแล้ว เดือดร้อนคนอื่นต้องมาเปิดประตูให้ตลอดเวลาตอนจะนอนเนี่ย4 ทุ่ม 5 ทุ่มแทนที่จะได้นอนปวดขี้ปวดขี้ปวดขี้ ไม่มีตัวไหนปวดขี้เหมือนตัวเองเลย เห็นไหมเห็นไหม สวยนะเขากินน้อยเขาหุ่นดี ตัวเองน่ะกินเยอะอยู่ตัวเดียว แล้วก็อ้วนเป็นพุงพุ้ยกำลังกายไม่ค่อยจะออก นอนไปเลย พรุ่งนี้ งดขนม พอกินแล้วก็ขี้เปลืองตังค์